ข่าวด่วนครับทุกคน แม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนนี้ เตรียม big surprise จริงไหมครับ ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการทำข่าวแม่หมีภูไปนะครับ เรียกได้ว่าหลายคนก็คือให้ความสนใจหนักมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนคิดถึงแม่หมีภูนะครับ แล้วก็บอกว่าอยากให้แม่หมีภูเนี่ยกลับมาเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้แล้วนะครับ ซึ่งได้บอกว่าโอ้โหแฟนคลับ นึกถึงโมเมนต์เก่าๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าแม่หมีภูเนี่ยเป็นแม่ฮักคนแรกๆเลยนะครับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรมอบความรักให้กับน้อง support น้องในวันที่น้องเจอดราม่าอะไรต่างๆนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าแม่หมีภูจะกลับไปหาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อไหร่ อุ้มอิ่มขอบอกตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตแม่หมีภูด้วยซึ่งแม่หมีภูเนี่ยก็ได้มีการแชทมาคุยกับอุ้มอิ่มอยู่แต่นะครับขออุบกับทุกคนบอกว่าจะเป็นวันไหน แต่เร็วๆนี้นะครับทุกคนเราจะได้เห็นแม่หมีภูกลับไปหาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอน และเราเชื่อว่าแม่หมีภูพูดคำไหนคำนั้นนะครับ เตรียม big surprise จริงไหมครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่าเตรียม big surprise แน่นอน เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้ของคุณแม่หมีภูแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เรียกได้ว่าโอ้โหแฟนคลับเนี่ยก็เฝ้ารอ แล้วก็ให้ความสนใจหนักมาก ไม่ว่าแม่หมีภูจะเคลื่อนไหวอะไรนะครับ ชาวเน็ต FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งก็เข้าไปให้กำลังใจก็เข้าไปคอมเมนต์ นะครับโพสต์ที่แม่หมีภูเนี่ยได้มีการโพสต์แรกๆเลยนะครับ คนกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆ 2-3 หมื่นไลค์กันเลยทีเดียวนะครับ หลายคนก็อยากให้แม่หมีภูเนี่ยกลับไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเร็วๆนะครับ แต่วันนี้อุ้มอิ่มก็เลยมายืนยันอีกเสียงว่าทุกคนจะได้เห็นโมเมนต์นั้นแน่นอน แล้วก็เร็วๆนี้ด้วยขอยังไม่บอกนะครับว่าเป็นสถานที่ไหนเนาะตอนนี้แม่หมีภูเนี่ยบอกอุ้มอิ่มของกระแสว่ายังไม่ได้บอกใครนะเรื่องนี้บอกอุ้มอิ่มคนแรกเลย นะครับนะอุ้มอิ่มก็คือเอาข่าวคาบข่าวมาบอกทุกคนเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับต้องขออนุญาตแม่หมีภูด้วยนะครับที่เอาความลับมาเปิดเผยให้แฟนคลับ FC ได้รู้เนาะแต่ว่า อุ้มอิ่มไม่ได้บอกนอกเหนือจากนั้น บอกแค่ว่าเร็วๆนี้เราจะได้เห็นโมเมนต์เก่าๆที่หลายคนอยากเห็นแน่นอน นะครับหลายคนคงอยากเห็นแน่นอนกับโมเมนต์ที่แม่หมีภูไปกอดน้องไป support น้องไปมอบพลังบวกให้กับน้องเนาะทุกคนซึ่งอุ้มอิ่มก็มีโอกาสนะครับได้ไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับที่แม่หมีภูทำเพื่อน้องเนาะเราก็รู้สึกว่า โหผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ให้จริงๆคือเป็นแม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับนะแล้วเราก็รู้สึกว่าแม่หมีภูเนี่ยน่ารักมากเหลือเกินแล้วก็เราได้เห็นเนาะแชทที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้นำเสนอข่าวไปก็อุ๋งอิ๋งก็ถามแม่หมีภูว่าแม่หายไปไหนมานะครับซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่หมีภูเนี่ยหายไปจากโซเชียลเลยต้องบอกได้ว่าเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยรอนะครับเฝ้ารอวันที่แม่หมีภู จะกลับไปหาน้องนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ได้ดึงมาเศร้านะ อันนี้ไม่ได้ดึงทุกคนมาเศร้า แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็อยากเห็นโมเมนต์นั้นแล้วนะครับ แล้วก็อุ้มอิมก็เตรียมที่จะทำข่าวนะครับ ทุกคนก็ดีใจที่เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับ ที่เวลามีอะไรเนาะทำให้ทุกคนตื่นตัวทำให้ทุกคนตื่นเต้น ดีใจที่ทุกคนมาฟังอุ้มอิมนะครับ ก็เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนมาให้ความสนใจในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแส แล้วก็เชื่อว่าพี่ๆนักข่าวก็ติดตามอุ้มอิ่มอยู่นะครับ แล้วก็เตรียมที่จะทำข่าวเนาะ อย่างแม่หมีภูไปหลังเวทีเนี่ยนักข่าวหลายๆช่องอาจจะไปสัมภาษณ์แม่หมีภูก็ได้ เพราะว่าต้องบอกได้ว่าหลายช่องติดตามช่องอุ้มอิ่มอยู่ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนพี่ๆทุกคนด้วย แล้วก็ให้เครดิตพี่เอมมี่แม็กซิมเนาะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยพี่เอมมี่ก็คือ ส่งคลิปวิดีโอของอุ้มอิ่มเนาะไปให้พี่ๆนักข่าวทุกสำนักเลยทีวีพู Lady Society ติ่งบันเทิงต่างๆนะครับ พี่เขาก็อาจจะดูช่องเราอยู่บ้าง แล้วก็เอาช่องเรานี่แหละไปสัมภาษณ์เหล่าบรรดาคนสมาชิกในวงหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ทุกคนก็มารอติดตามกันนะครับ ซึ่งมีหลากหลายประเด็นครับ มีหลากหลายประเด็นที่หลายคนสงสัยก็บางคนก็บอกว่าแม่หมีภูป่วยหรือเปล่า แม่หมีภูไปปฏิบัติธรรมหรือแม่หมีภูไม่ชอบใครในวง อันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่า ไม่ชอบใครในวงเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแม่หมีภูเนี่ย มีพลังบวกอยู่เสมอ แล้วก็อยากที่จะไปหาน้องแล้วนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว กำแพงอะไรในใจต่างๆ อันนี้ไม่สามารถล่วงรู้ล่วงลึกได้เนาะในวงในเขา เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่าแม่หมีภูตอนนี้กำลังจะไปเซอร์ไพรส์น้องกำลังจะไปหาน้อง แค่นี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีแล้ว หลายคนคิดถึงแม่ออกัสใช่ไหมครับทุกคนแม่ออกัสเนี่ยอุ้มอิ่มยังไม่รู้จัก แล้วก็ยังไม่มี contact ในการติดต่อนะครับ หลายคนมาคอมเมนต์เมื่อวานนี้อุ้มอิ่มทำคลิปไปเกี่ยวกับบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิงเพชรแพง feedback ดีมากก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนคือสืบเนื่องมาจากจริงๆไม่ใช่คอนเทนต์อะไรนะครับสำหรับกลุ่มบ้านโฮมฮัก เป็นคุณพ่อวูดท่านนะครับมาคอมเมนต์ในแฟนเพจอุ้มอิ่มข่าวกระแส ซึ่งคนเนี่ยค่อนข้างที่จะไปกดไลค์แล้วก็ให้ความสนใจเยอะนะครับในโพสต์ในคอมเมนต์นั้นอุ้มอิ่มก็เลยหยิบยกมาบอกว่าโอ้ พี่วุฒิเนี่ยเป็นคนที่ ให้มอบตุ๊กตาตัวนั้นให้กับน้องคนแรกนะครับอุ้มอิ่มก็เลยได้มีการสายตรงไปหาพี่วุฒิแล้วก็ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับแล้วก็เราก็ได้รู้ตอนนั้นแหละว่าพี่วุฒิเนี่ยเป็นพ่อฮักอุ๋งอิง นะครับเป็นพ่อฮักน้องอุ๋งอิงแล้วก็เป็นคนที่ก่อตั้งนะครับกลุ่มบ้านโฮมฮัก นะครับพ่อวุฒิเนี่ยเป็นคนก่อตั้งกลุ่มบ้านโฮมฮักแล้วก็กำลังจะส่งเสื้อนะครับ ที่มีลายเซ็นเนาะที่มีลายเซ็นของน้องอุ๋งอิงเนี่ยมามอบให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อวุฒิมากๆแล้วก็ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจแล้วเสื้อตัวนั้นเห็นว่าเป็นเสื้อรุ่นเก่ารุ่นแรกด้วยที่กลุ่มบ้านโฮมฮักเนี่ยได้สร้างขึ้นมาแล้วก็มีลายเซ็นน้องด้วยดีใจตื่นเต้นมากๆแล้วเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์มาอวดทุกคนว่าเฮ้ยได้รับลายเซ็นอุ๋งอิงแบบ จริงๆอะจากลายมือน้องจริงๆอะขอบพระคุณพ่อวุฒิอีกหนึ่งครั้งนะครับนะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิมก็เอาเรื่องราวของแม่หมีภูนั่นแหละมาบอกเล่ากับทุกคนว่า โหเตรียมเซอร์ไพรส์เนาะเตรียม big surprise อุ๋งอิ๋งแน่นอนสำหรับแม่หมีภูแล้วก็ต้องบอกได้ว่าเป็น เรื่องราวดีๆครับทุกคนไม่ใช่เรื่องราวที่ไม่ดีเนาะหลายคนก็เมื่อวานนี้มีคนมาคอมเมนต์ว่าอุ้มอิมเนี่ยไร้สาระนู่นนี่นั่น พี่เขาก็ได้โทรมาเคลียร์ใจแล้วนะครับโทรมาบอกว่าอาจจะเกิดการเข้าใจผิดนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีคนไปต่อว่าพี่เขาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันต้องบอกว่าคอนเทนต์ที่อุ้มอิมทำนะครับเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะไม่ได้มีพิษมีภัยต่อใครเนาะเป็นคอนเทนต์ที่FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับของสาวน้อยเนี่ยเขามาดูแล้วเขามีความสุขแค่นั้นอุ้มต้องการแค่นั้นพอนะครับ คือไม่ได้ต้องการว่าจะมีสาระหรืออะไรคือถามว่า อยากให้ทุกคนได้รับสาระ ไปไหมก็อยากให้ได้แหละแต่ก็หนึ่งก็คือขอเป็นความสุขแล้วกันเนาะที่ให้ทุกคนได้ฟังคอนเทนต์ที่อุ้มข่าวกระแสพูดถึงไปนะครับกับคอมเมนต์แรงๆเห็นบ่อยครับทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะไปตอบโต้หรือว่าอะไรก็มีแฟนคลับ FC ก็เข้าไปตอบโต้เมื่อวานนี้พี่เขาก็ได้โทรมาทางผู้จัดการอุ้มอิ่มนะครับก็โทรมาแบบว่าไม่ได้ว่าคุณอุ้มอิ่มนะก็ขอโทษขอโพยก็ เกิดการเข้าใจผิดนิดๆหน่อยๆครับทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรนั่นเองนะครับโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็มาแค่นี้เอาเรื่องราวของแม่หมีภูเนาะมาแอบกระซิบบอกทุกคนว่าเร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับแม่หมีภูถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับที่เอาความลับมาเปิดเผย <laughs> โอเคนะครับก่อนจะไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้อย่าลืมนะครับวันนี้อุ้มอิมมีจัดรายการ 3 ทุ่มตรงนะครับที่ FM 103 คนลูกทุ่งก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ